โครงการที่เราตั้งขึ้นมาตั้งเป้าไว้ยังไง แล้วก็คือสมมุติว่าคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ เราจะทำยังไงได้บ้างเจ้าคะ
คือตอนนี้เนี่ยทำได้หลายระดับนะระดับส่วนบุคคล ต่างคนต่างทำเนี่ย
เจ้าค่ะ
อันนี้เราก็สนับสนุน
คือจริงๆไม่ต้องเข้าโครงการก็ยังได้ใช่ไหมเจ้าคะ
เช่นยกตัวอย่างเช่น เราใช้โอกาสในวันสำคัญทางพุทธศาสนา
เจ้าค่ะ
นะเช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาหรือวันเข้าพรรษาเนี่ย
เจ้าค่ะ
นะในการ ระดมกันปลูกต้นไม้ อย่างที่อย่างเช่น เวลาเวียนเทียนเนี่ยเราตอนนี้เรากำลัง ส่งเสริมนะค่านิยมการเวียนเทียน ด้วยต้นไม้หรือด้วยกล้าไม้
เจ้าค่ะ
ต้นไม้ และกล้าไม้เนี่ยที่เรานำมาเวียนเทียนเนี่ยในด้านหนึ่งก็เป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า นะ อีกด้านหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเวียนเทียนเสร็จเราก็นำไปปลูกในที่ของเรา
คือสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบแบบไม่ต้องถือเทียนได้เลยเหรอเจ้าคะ
อ่าใช่
เราเอาต้นไม้กล้าไม้เนี่ยไปเวียนเทียนรอบโบสถ์แทนแบบเดิมๆที่เราเคยทำมาได้เลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็มีหลายวัดในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด นะอย่างเช่นเมื่อวิสาขบูชาปีที่แล้วก็ หกสิบกว่าวัดนะที่
ใช่เจ้าค่ะ
เชิญชวนญาติโยมเนี่ยเวียนเทียนด้วยต้นไม้หรือด้วยกล้าไม้
เจ้าค่ะ
แล้วนำต้นไม้กล้าไม้ไปปลูกในที่ของตัว
เจ้าค่ะ
ต้นไม้ที่ไปปลูกเนี่ยถือเป็นต้นบุญนะแล้วก็เป็นสิริมงคล เพราะว่า
อ๋อ
มีส่วนในการ บูชาคุณของพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
แต่อีกโครงการหนึ่งที่เรากำลัง ทำอยู่ก็คือว่า โครงการเก้าวัดเก้าถิ่นรมณี
เจ้าค่ะ
คือเราเลือกมาเก้าวัดนะ ที่สนใจที่จะ ฟื้นฟูความเป็นรมณีให้เกิดขึ้น ในวัดของตน
เจ้าค่ะ
เพราะที่จริงแล้วเนี่ยวัด ของพุทธศาสนาเนี่ยตั้งแต่พุทธกาลมาเนี่ย จะมีลักษณะหนึ่งคือความเป็นถิ่นรมณี
เจ้าค่ะ
นะคือร่มรื่นนะอุดมด้วยพฤกษา นะคราวนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยวัด จำนวนไม่น้อยเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ และเราก็ได้ คัดเลือกมาเก้าวัด
เจ้าค่ะ
แล้วก็เชิญชวนให้ญาติโยมเนี่ย ไปช่วยกัน สนับสนุน ให้วัดทั้งเก้าวัดเนี่ยเป็นถิ่นรมณี คือไปช่วยกันปลูกต้นไม้ นะแล้วก็ดูแล
อ๋อเจ้าค่ะ
นะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ย ปลูกแล้วเนี่ยควรจะมีการดูแลเราระดมอาสาสมัคร
ปลูกทิ้งปลูกขว้างไม่ได้นะเจ้าค่ะ <chuckles>
ใช่ เราเชิญชวนอาสาสมัครมาเป็น อาสาสมัครปลูกต้นไม้
เจ้าค่ะ
ในเก้าวัด
เก้าวัดนี้ขออนุญาตพระอาจารย์ช่วยอ่านนะคะ
นะ
รายชื่อสำหรับ เก้า วัดที่เข้าร่วมโครงการ เผื่อว่าท่านผู้ชมจะสามารถ เอ่อ อยู่ใกล้วัดไหน หรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาวัดไหนอยู่แล้ว หรือว่าจะไปทำบุญวัดไหนคราวนี้ก็คือไปทำบุญในอีกรูปแบบหนึ่ง คือไปช่วยปลูกต้นไม้ในโครงการนี้นะคะ วัดทั้งเก้าแห่งที่เข้าร่วมโครงการได้แก่วัดสุทธิวรารามที่กรุงเทพมหานคร และสุทธิธรรมสถานอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ วัดทองสุทธารามอยู่เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร วัดกกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี วัดศรีชมพูอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ วัดดาวเรืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วัดบ้านกุดแดงอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร ที่พำนักสงฆ์ศูนย์อโรคธรรมอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา สำนักสงฆ์บ้านพุยางอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี และพุทธสถานสมณคีรีที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีหลายพื้นที่เลยนะคะ แต่แต่วัดป่าสุขโตไม่ต้องนะเจ้าค่ะ ป่าเยอะ
<laughs> มีต้นไม้เยอะแล้วนะฮะ
เจ้าค่ะ
คราวนี้เนี่ยเก้าวัดเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเป็น
เหมือนนำร่องไหมเจ้าคะ
เป็นการนำร่องแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่อยากจะทำบุญด้วยการปลูกต้นไม้ปลูกป่าเนี่ย นะมีโอกาสมาทำที่นี่
เจ้าค่ะ
หลายคนเนี่ยอยากจะทำอยากจะทำบุญแบบนี้แต่ว่า ไม่มีโอกาสไม่มีพื้นที่นะแต่พอมีเก้าวัดอย่างที่ว่ามาเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
เขาก็จะมีโอกาสนะและถ้าจะให้ดีเนี่ยก็มาเป็น อาสาสมัคร
เจ้าค่ะ
ดูแลอย่างต่อเนื่องนะและถ้าหากว่าทั้งเก้าวัดเนี่ย มีความร่มรื่นนะอาตมาเชื่อเลยว่าคนที่มาวัดเนี่ยจะพบกับความ ชุ่มชื่นในจิตใจ
เจ้าค่ะ
นะเดี๋ยวนี้เนี่ยข้างนอกนี่ร้อนเหลือเกิน
เจ้าค่ะ
แต่พอเรามาวัดเนี่ยแล้วเราสงบเย็นได้พบกับความสงัดในจิตใจเนี่ย มันจะง่ายต่อการน้อมนำธรรมะ
เจ้าค่ะ
เข้ามาสู่จิตใจ แล้วบางคนเนี่ยมีความเครียด แต่พอได้มาอยู่วัดได้มาเห็นความร่มรื่น อาตมาเชื่อว่า จะมีความ สงบเย็นในจิตใจคลายความรุ่มร้อน
เจ้าค่ะ
หลายคนเนี่ยมีความเครียดมีความอ่อนล้าบางคนซึมเศร้า
เจ้าค่ะ
พอได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่นเนี่ย เขารู้สึกดีขึ้นเลยนะ อันนี้คือเสน่ห์ของต้นไม้เสน่ห์ของธรรมชาติเสน่ห์ของถิ่นรมณี ซึ่งอยากจะให้ มีอย่างกว้างขวาง และจะไม่มีที่ใดที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเท่ากับวัดคำว่าวัดเนี่ยมีชื่อหนึ่งว่าอารามอารามเนี่ยก็แปลว่าร่มรื่น วัดทุกวันเนี่ยจำนวนมากเนี่ยจะลงท้ายด้วยว่าอารามวนาราม นะ เป็นความร่มรื่นนะแต่บางทีไปแล้วก็ไม่ค่อยร่มรื่นเพราะว่าต้นไม้น้อยลง
เจ้าค่ะ <chuckles>
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราระดมกำลังกันนะทำให้มีต้นไม้กันมากขึ้น นะเริ่มต้นกันที่เก้าวัดหรืออาจจะเริ่มต้น ที่วัดที่อยู่ใกล้บ้านใช่
ในบ้านหรือชุมชนของตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ
อาตมาเชื่อว่าเนี่ยวัดจะกลายเป็นที่ที่นำความสงบเย็นร่มรื่นในจิตใจกับผู้คน และจะมีกำลังใจนะในการที่จะ เผยแผ่ นำพา ความร่มรื่นเนี่ยให้กว้างขวางออกไป ก็ทำให้คนเนี่ยมีจิตใจที่หายรุ่มร้อน
เจ้าค่ะ
มีจิตใจที่ผ่อนคลาย และที่สำคัญคือใจก็จะเปิดน้อมรับธรรมะมากขึ้น
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ย ปลูกต้นไม้กับปลูกธรรมะเนี่ยมันจึงไปด้วยกัน
อื
แล้วก็เลยเป็นที่มาของมูลนิธิเนี่ยคือต้นคือมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ
ม อย่างนี้นี่เองเจ้าค่ะ
นะ
ขออนุญาตคุณผู้ชมว่าอยากจะอาสาอะไรได้บ้างที่พระอาจารย์บอกเนี่ยนะคะ จริงๆก็แบ่งเป็นหมวดหมู่ บอกว่าอาสาช่วยปลูกก็คือเป็นผู้สละแรงกายและเวลามาช่วยกันปลูกต้นกล้าให้กลายเป็นต้นแกร่ง อาสาช่วยดูแลให้ต้นไม้เติบใหญ่ด้วยการรดน้ำพรวนดินกวาดใบไม้ใส่ปุ๋ย แล้วก็อื่นๆสุดแท้แต่จะดูแลอะไรให้ต้นไม้นั้นเติบโตนะคะ อาสาบอกต่อช่วยกันบอกช่วยกันแชร์ช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการ ถือเป็นการบอกบุญให้ผู้อื่นได้รับรู้อีกทางหนึ่ง อย่างวันนี้ทางททบ แล้วก็ทางรายการของเราก็ได้เป็นอาสาบอกต่อ ให้โครงการเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็มีอาสาทุนทรัพย์ค่ะ ถ้าท่านไม่มีเวลาไม่มีกำลังกาย ไม่สามารถไปร่วมปลูกต้นไม้ถึงที่วัดได้ จะด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอยากจะสนับสนุนก็สามารถที่จะบริจาคสมทบทุนกำลังทรัพย์ช่วยกันจัดหาต้นกล้าไม้ที่จะนำมาปลูก ด้วยการทำบุญผ่านบัญชีมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะ เราขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยนะคะ ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี หนึ่งศูนย์ศูนย์ สาม สองห้าหนึ่งห้าห้า แปด นะคะ และถ้าเกิดว่าท่านสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ ไปเป็นอาสาสมัครสร้างถิ่นรมณีกับโครงการ เก้า วัด เก้า ถิ่นรมณีก็สามารถลงทะเบียนได้ตามช่องทางที่ปรากฏหน้าจอเช่นเดียวกันนะคะ เราเราปลูกต้นไม้ ไม่ว่าตอนนี้เราจะเริ่มปลูก ในวันเวลาไหน เพศไหนวัยไหน อายุเท่าไหร่ที่เราเริ่มปลูก แต่ว่าตัวเราไปก่อนแน่นอน แต่ต้นไม้นั่นน่ะสิคะ จะยังคงให้ร่มเงา แล้วก็สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนแผ่นดินนี้เหมือนกับเหมือนเป็นมรดกจากเราในวันนี้ ส่งต่อไปยังลูกหลานที่ อีกกี่ปี อีกกี่สิบปี อีกกี่ร้อยปี มันเหมือนเป็นบุญใหญ่มากเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่เป็นบุญที่ให้ผลยั่งยืน
เจ้าค่ะ
นะ ข้ามรุ่นนะเรียกว่า ข้ามวัยข้ามชั่วอายุคนเลยนะซึ่ง
เจ้าค่ะ
เป็นสิ่งที่คนเนี่ย มักจะมองข้ามไปนะแต่ว่าเราควรจะเร่งกันทำบุญแบบนี้กันให้มากขึ้นโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะฝนกำลังตก
เจ้าค่ะ
นะ
เจ้าค่ะ
อากาศกำลังดีนะถ้าว่าเราระดมกัน นะระดมกำลังกันปลูกต้นไม้กันในช่วงเข้าพรรษา ถือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ถือถือเป็นการบำเพ็ญพุทธบูชา
เจ้าค่ะ
นะ บูชาคุณของพระพุทธเจ้า นะแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญส่งเสริม บทบาทของวัดในการ น้อมนำจิตใจผู้คนให้เกิดความสงบเย็น โดยการทำให้วัดเป็นถิ่นรมณี มันไม่มีช่วงเวลาใดที่เหมาะเท่ากับตอนนี้แล้วนะเพราะว่า ฝนก็ มาเรื่อยๆนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราปลูกช่วงอื่นเนี่ย ต้นไม้จะตายเพราะไม่มีฝน แต่ช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ
ค่ะ
และจะทำให้จิตใจเรา ร่มรื่นสงบเย็น พร้อมๆกับการ สร้าง สถานที่ที่จะก่อความร่มรื่นแก่ผู้คน ไปอีก หลายชั่วอายุคนถึงแม้เราจะจากไปแล้วก็ตาม
เจ้าค่ะ